กี้มันจะมีเรื่องของความแตกต่างระหว่าง safety กับ security นะ security เขาบอกว่าmeaning นะก็คือ safety เนี่ย the word safety is used to refer to a condition where someone or a thing is protected from causes that are likely to cause harm to them. โอเค ก็คือความปลอดภัยปลอดภัยแบบ safety เนี่ยหมายถึงได้ดูแลแบบป้องกันไม่ให้เกิดเหตุร้ายอ่ะโอเค ไม่ให้เกิดเหตุร้าย แต่ security, the word security means protecting organizations นะจะมีการดูแลทางระบบนะ หรือผู้คน people against threats a danger กับภัยคุกคามนะขู่เนี่ย threats มันคือการขู่ภัยคุกคามหรือ danger หรืออันตรายอื่นๆ คือถ้าเมื่อกี้คือดีมากเป็นตัวอย่างที่ดีมากของการที่แบบสินค้าสูญหายสองอย่างสินค้าแบบถูกทำลายสองอย่างอะหนึ่งคือเป็นไงหนึ่งคือหมากัดเนี่ย safety แน่นอนถูกไหมมันชัดเจนมาก โอเค ในขณะที่ถ้าโดนขโมยไปอ่ะเป็น security โอเคนะหรือว่าสูญหายระหว่างทางเนาะสินค้าพังและสูญหายชัดมากเนาะเออดีมากที่แบบเราได้อ่านอันนี้จะได้รู้ว่า security กับ safety ต่างกันยังไงอ่ะทีนี้มาดูในอันนี้ เหมือนจะยากแต่ง่ายมากเลยนะ <laughs> เราว่านะโอเค ดู reading จริงๆแล้วก็ควรไปที่โจทย์เลยนั่นแหละ แต่ว่าเพื่อให้เข้าใจไปเนื้อเรื่องไปด้วยนะก็ว่าไปเลย Scientists have thought that humans only started emitting significant quantities of greenhouse gases in the 19th century after the Industrial Revolution took hold. เนี่ยอันนี้นักวิทยาศาสตร์มากมายได้คิดว่ามนุษย์เนี่ยได้แค่ได้เริ่มต้น emit emit ก็คือปล่อยใช่ไหม emit คือปล่อยออกมา ex ออกนะ ex คือออก ปล่อยออกมานะปล่อยใช้ส่วนใหญ่จะเป็นก๊าซเสียนะปล่อยก๊าซนะปล่อยก๊าซ significant ที่สำคัญนะสำคัญ อันนี้ significant quantity อ่ะคำที่ใกล้กันมากคือคำว่า quality quality กับ quantity quality กับ quantity อ่ะต่างกันยังไงสองคำนี้ ถ้าแปลนะ
อืม
อันเราจะไปเจอว่า quality คือคุณภาพนะเป็นเชิงคุณลักษณะ คือเป็นสิ่งที่บรรยายโดยที่ไม่ได้บอกเป็นตัวเลขอ่ะ โอเคนะแต่ quantity คือจำนวน
อัน ปริมาณ
อะไรนะ
อืม
ปริมาณเนาะเชิงปริมาณ เชิงคุณภาพและเชิงปริมาณ ดังนั้นแบบบางทีแบบพอเราเอาคำเนี้ยมาใช้ในทางวิจัย แล้วแบบวิจัยเชิงคุณภาพเฮ้ยแสดงว่างานนี้ต้องมีคุณภาพแน่เลย เปล่าคนละเรื่อง <laughs> นะมันคือการวิจัยทางเอกสารหรืออะไรการพรรณนาเป็นหลัก โอเคที่แบบไม่ต้องใช้ตัวเลขมาคำนวณเนาะโอเค quantities จึงแปลว่ามีปริมาณใช่ไหมมีปริมาณ gas house greenhouse gas คือก๊าซเรือนกระจกในปีศตวรรษที่ 19 ศตวรรษที่ 19 เนี่ยหมายถึงตั้งแต่ 1,800 เป็นต้นมา คือประมาณช่วง 200 ปีที่ผ่านมานี้เองนะ After the Industrial Revolution took hold Industrial Revolution คืออะไร เรียนอันนี้มายังการปฏิวัติ
การปฏิวัติอุตสาหกรรม
ถูกต้องอ่ะไหนไหนก็พูดเรื่องนี้ละ ปฏิวัติอุตสาหกรรมเกิดขึ้นมายังไง <laughs> วิชาสังคมนะ โอเค ปฏิวัติอุตสาหกรรมคือมันเริ่มต้นจากการปฏิวัติวิทยาศาสตร์ก่อนนะตั้งแต่กาลิเลโอเริ่มคิดว่าอะไรอะโลกไม่ได้แบนอ่ะนะเออเมื่อเร็วๆนี้มีข้อความมีบทอ่านว่า คนในอดีตคิดว่าโลกแบนจริงหรือซึ่งแบบทำไมเราถึงใช้คำหลายคำที่หมายถึงโลก แต่เป็นมีคำว่ากลมอยู่ในนั้นนะsecular อย่างเงี้ยมันคือโลก หรือว่ามันดูนหลายคำอะที่แปลว่าโลกอะไม่ได้แปลไม่ได้แบนนะแต่เป็นความเชื่อความคิดเองที่แบบเราอยู่บนเนี้ย แล้วเราก็เห็นว่าสิ่งเราอยู่บนเนี้ยแล้วเราเห็นว่ามันเหมือนแบนแบนอยู่ถูกปะเออเราไม่เห็นความโค้งความกลมอ่ะทีนี้but then อันนี้ก็คือเริ่มต้นจากการปฏิวัติวิทยาศาสตร์ก่อน มันเป็นช่วงหลังจากที่อะไร ต่อต้านแบบยุคมืดอะ Dark Age นะโดย Dark Age เนี่ยเป็นช่วงแล้วเกิดการ Renaissance ขึ้นมา Renaissance ก็คือการฟื้นตัว การฟื้นฟูยุคฟื้นฟูศิลปะวิทยาการใช่ไหมพอฟื้นฟูศิลปะวิทยาการต่างๆ มันทำให้ เราเห็นความจริงหลายอย่าง แล้วก็สิ่งต่อมาก็คือเริ่มมีการพัฒนาคือคนมันเยอะขึ้นอ่ะ แล้วฉันจะทำยังไงให้ผลิตอะไรต่างๆ ได้เยอะขึ้น แล้วก็จุดที่เริ่มต้นของอันนี้ก็คือการผลิตเครื่องจักรกลไอน้ำใช่ไหมอังกฤษ พอผลิตได้ โห เครื่องจักรเนี่ยมันก็สามารถแบบเย็บเสื้อผ้าอะไรได้เยอะขึ้นมากนะ ก็เลยแบบเกิดการปฏิวัติอุตสาหกรรมขึ้นมา ทีนี้ไอจากไอน้ำเฉยๆเนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำได้เยอะเท่าเดิม ก็ใช้พลังงานจากถ่านหินเอยอะไรเอยมานะ ก็เลยสุดท้ายก็กลายเป็นการปฏิวัติอุตสาหกรรมนะเขาบอกว่าประมาณช่วงเนี้ยเกิดการที่แบบปล่อยก๊าซเสียมาเยอะก๊าซเรือนกระจกมาเยอะ But a study in Nature ในวารสาร Nature เนี่ยนะ today suggests that our history as heavy emitters stretches back much farther นะที่มันมีการปล่อยก๊าซเสียที่แบบก๊าซแบบรุนแรงเนี่ยอย่างหนักเนี่ยมันสามารถย้อนกลับไปมากไกลมากกว่านั้น to the charcoal fires นะก็คือการเอาถ่าน charcoal มาถ่านหิน charcoal of the Roman Empire ไปถึงอาณาจักรโรมันเลยนะ and the intensive agriculture of Han China มีการทำการเกษตรอย่างเข้มข้นใช่ไหมที่ในราชวงศ์ฮั่นของจีน อย่างเงี้ยเป็นต้น
อืมแล้ว stretch back ก็คือกลับมา
อะไรนะ stretch back ใช่ไหมย้อนกลับใช่ไหมstretch
Stretches back
เวลาเรา stretching เนี่ยคือมันการดึงยืดใช่ไหมใช่ไหมแล้วพอ stretch back ก็เป็นไง ดึงย้อนกลับไปนะประมาณนั้น โอเคต่อมา to examine เพื่อพิจารณาว่า carbon emission past นะที่มันผ่านมาเนี่ยมีการปล่อยก๊าซเสียมากขนาดไหนในอดีตนะ The research team นะ team research analyzed more than 15 ice cores from Greenland นะมาจากผลึกน้ำแข็งประมาณ 50 ก้อนอะไรเงี้ยนะแผ่นน้ำแข็ง gauging คำนี้คนไทยใช้คำว่าเกนะดูเกสิ gauging <laughs> นะไม่ได้ออกเสียงท้ายนะ gauging ก็คือดูเกก็คือการวัดระดับวัดระดับนะเข็มที่ชี้อะนะ gauging levels of the greenhouse gas methane in Earth atmosphere going back to 100 BC BC คืออะไร before Christ
ก่อนคริสต์
Before Christ ใช่ไหม before Christ แปลว่าอะไร
ก่อน ก่อนคริสต์ศักราช
ก่อนคริสต์ศักราชคือตอนนี้คริสต์ศักราชเท่าไหร่ก็ให้ย้อนไปเท่านั้นใช่ไหมโอเคก็คือ100 ปีก่อนคริสตกาลถ้าเทียบพุทธศักราช พุทธศักราชใช้ย่อว่าอะไร พุทธศักราช
BE
BE คือ Buddhist era เนี่ย Buddhist era ในขณะที่ปัจจุบันเราจะใช้ CE คืออะไร Common Era แปลว่าศักราชสากลนะซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันคือในอดีตมันใช้ AD AD คืออะไร Anno Domini เนี่ย Anno Domini แปลว่าปีแห่งพระเจ้าเนี่ยปีแห่งพระเจ้า โอเค ซึ่ง CE และ AD ก็คือเท่ากันนะใช่ไหมคริสต์ศักราชนั่นแหละนะโดยถ้าเทียบของพุทธศักราชให้ทำอะไร ให้เอา 543 มาบวกจากคริสต์ศักราชถูกไหม
ค่ะ
ตอนนี้มันศักราชที่เท่าไหร่
24
2024 ให้ทำยังไงบวก
543
543ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละซึ่งทีเนี้ยถ้าเราจะเทียบ BC กับ BE มันจะเป็นเท่าไหร่ มันลบร้อยลบไป100 ปีอ่ะทำยังไงทำยังไง มันลบไป100 ปีคราวนี้ยากละ100 ปีเทียบเป็นพุทธศักราชคือเท่าไหร่อันนี้ไม่ต้องอันนี้ก็เอา543นี่แหละมาลบไป100ใช่ไหม
อืม
ใช่ไหมเออมันก็คือปีเท่าไหร่443ได้ไหมเข้าใจไหมปีประมาณย้อนหลังไปประมาณศตวรรษที่5เนี่ยศตวรรษที่5ก็คือ443ประมาณนี้โอเคนะเข้าใจเนาะไม่ยากไม่ยาก <laughs> โอเค then the look specific carbon signature ก็จะมีตัวแบบตัวหลักนะตัวที่แบบบ่งบอกถึงนะเป็นสัญญาณถึงอะไร in the methane ในก๊าซมีเทน to determine whether it came from burning coal นะมันมาจากถ่านหินที่แบบถูกเผาหรือ other material หรือว่าวัตถุอื่นๆนะ or a natural biological process หรือว่ากระบวนการของทางชีววิทยาโดยธรรมชาติ then use mathematical models แล้วก็ใช้โมเดลทางคณิตศาสตร์นะรูปแบบทางคณิตศาสตร์ to further narrow down man-made emission from naturally occurring ones นะก็ดูว่าอะไรอ่ะnarrow down ก็คือโฟกัสแบบดำดิ่งลงไปในการที่แบบการปล่อยก๊าซเสียก๊าซออกมาจากการที่ ก็คือดูจากสิ่งที่คนทำจากธรรมชาติเนาะโอเคไหมก็คือดูหาอัตราส่วนที่มันเกิดจากธรรมชาติก่อน Human emissions เนี่ยการปลดปล่อยก๊าซเสียจากคนเนี่ยนะ they found พบว่า were noticeable เนี่ยมันมีสิ่งที่น่าสนใจน่าสังเกตได้ were noticeable สิ่งที่สังเกตได้ though minuscule minuscule อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน compare to post industrial levels เนี่ยแล้วก็ดูว่าเมื่อเทียบกันแล้วอะเมื่อเทียบกัน minuscule มันน่าจะเป็นสเกลหรืออะไรแบบเนี้ยนะก็ min ก็คือน้อยอะนะ minuscule มันน้อยมากเมื่อเทียบกับอะไรหลังอุตสาหกรรม only perhaps 10% human methane emission over the past 200 years 2000 years เมื่อ 2,000 ปี were produced before 100 and 1800 นะ for a time when there were far fewer people around นะในเวลาที่แบบคนมันน้อยมากนะทั่วโลกเนี่ย However, there's still a lot of methane to be sending off into the atmosphere แต่มันก็ยังมีมีเทนที่แบบปล่อยออกมานะในชั้นบรรยากาศเยอะอยู่ดีนะ While our current technologies and our sheer number mean we are emitting greenhouse gases at astonishing rates today นะซึ่งแม้ว่าปัจจุบันเราจะมีเทคโนโลยีมากมาย แล้วก็ส่วน sheer number เป็นอะไร sheer number มันคือเลขแบบเต็มขั้นอะอัตราแบบเต็มขั้นเต็มที่อะนะหรือว่าชันมากสูงมากเนี่ยชันมากสูงมากmean หมายความว่า we are emitting เราปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยมาในระดับที่แบบน่าสะพรึง <laughs> astonishing น่าสะพรึง น่าตะลึงมากนะน่าทึ่งมากนะโอเค This study shows is a far older pattern มันเป็นรูปแบบที่แบบโบราณที่เก่าแก่มากนะไกลจากความคิดของนักวิทยาศาสตร์ and climate models แล้วก็มีรูปแบบของภูมิอากาศ which often use pre-industrial levels as a baseline แล้วก็ จากที่เรามีระบบอากาศที่แบบเราคาดการไว้จากการที่ใช้ในช่วงก่อนอุตสาหกรรมใช่ไหมที่เป็นพื้นฐาน may eventually have to be updated to reflect our long past as polluters เนี่ยจริงๆต้องอัปเดตว่าในอดีตเนี่ยเราได้ทำเราได้สะท้อนถึงการเป็นผู้ก่อมลภาวะที่เป็นมานานมากแล้วอ่ะโอเคอ่ะสรุปใจความนี้ก็คือบอกว่าในอดีตเนี่ยกิจกรรมของมนุษย์เนี่ยที่ไกลกว่า 2,000 ปีเนาะมันทำอะไร มันส่งก๊าซเรือนกระจกได้สูงมากนะเมื่อเทียบกับก่อนการปฏิวัติอุตสาหกรรมนะเออประหลาดดีเหมือนกันนะแต่จริงๆแล้วทุกกิจกรรมของมนุษย์เนี่ยส่งผลนะ <laughs> ส่งผลต่อก๊าซเรือนกระจกหมดนะโอเคต่อมาแต่เมื่อเทียบกับปัจจุบันเนี่ยยังไงมันก็ไม่เท่าอยู่แล้วในอดีต แล้วก็ที่ครูประหลาดใจก็คือพวกก๊าซพวกเนี้ยหรือคาร์บอนทั้งหลายแหละมันมาจากอุตสาหมาจากเกษตรกรรมไม่น้อยเหมือนกันโอเคดังนั้นแบบจะทำอะไรที่แบบดูรักโลกยืนยาวยั่งยืนอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไงมันก็ส่งผลเสียหมดอยู่ดีนะซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันก็เป็นธรรมดาอย่างในร่างกายของเราอ่ะเราก็ต้องขับถ่ายถูกปะเออมันก็มีของเสียใช่ไหมอย่างเงี้ยแต่โลกมันไม่มีการวนถ่ายออกไปไหนอ่ะมันอยู่ในเนี้ย <laughs> นึกออกปะเออดังนั้นมันต้องมีของเสียอยู่กองอยู่เต็มโลกอยู่แล้วนะโอเคต่อมาอ่ะ Who gauged the levels of greenhouse คำถามไม่ยากอ่านเรื่องอ่านนะยากแต่คำถามไม่ยากเนาะใครเหรอที่บอกที่วัดระดับ greenhouse ก่อนประมาณ 100 BC ก็ไป 100 BC แล้วก็เจอคำว่า
The researcher
research team เห็นไหมก็คือ the researchers ถูกต้อง เป๊ะดีมาก เห็นไหมคำถามไม่ยากเนาะเออถามแบบนี้เลยฮะเออ
ใช่
How do we learn about human first emission เราเรียนมาจากไหน เราเรียนมาจากไหน เราเรียนรู้มาจากไหน
From a study.
ใช่ ถูกต้องนะ ก็คืองานวิจัยตรงนี้ไม่ใช่การศึกษาทั่วไปนะ แต่เป็นงานวิจัย โอเค from a study great ถูกต้อง เป๊ะเลยอ่ะ extraction extraction คือบทที่ตัดมานะ บทที่ตัดมา extraction อาจจะเจอในข้อสอบอยู่แล้ว อันนี้คือบทที่ตัดมา ข้อความหรือบทที่ตัดมา ส่วน legend ก็คือตำนาน นะ field trip การลงพื้นที่ ไม่ใช่ ต่อมา What's the difference between amount of human emission before and after the industrial revolution? เป็นไร ความแตกต่าง
Tiny เหรอ
เดี๋ยวอันนี้มันเป็นเวลาที่คือก่อนหน้า เดี๋ยวดูดูดีๆนะ ก่อนหน้าปฏิวัติอุตสาหกรรมมันเป็นยังไง ก่อนหน้าปฏิวัติอุตสาหกรรมก่อนที่แบบจะถึง100นะ เป็นไง เนี่ย ตัวนี้เนี่ยใช่ไหมข้อความนี้ เป็นไง minuscule เนี่ย minuscule mini นั่นแหละนะใช่ไหม
ใช่ค่ะกลัวจะส่ง
ดังนั้นมันต้องอะไร เอ๊ะเดี๋ยว before and after ตัวนี้ใช่ไหมทำไมเขาถึงเฉลยว่า huge วะเอางงทำไมเขาเฉลย huge คือนางมองถึงไปถึง100 BC เหรอ ซึ่งเห็นไหมตรงเนี้ย human emission they found were noticeable though minuscule compared to only perhaps อันเนี้ย human emission over the past two were produced before เนี่ย1,800ก็เนี่ยก็มันเล็กน้อย แต่มันเป็นไงทำไมมันตอบ huge คือเราไม่ได้ดูว่าก่อนหน้า100 BC ถูกปะคือมันคือมีช่วงหนึ่งช่วงเนี้ย ก่อนหน้านั้นอ่ะมันอะไรอ่ะก๊าซเยอะเนาะแล้วก็ลงมา แล้วก็เพิ่มขึ้นหลังอุตสาหกรรม ใช่ไหม What's the difference? เนี่ย ไม่ถูกเอ้ยเดี๋ยว minuscule compared to แสดงว่าอันนี้ความแตกต่างระหว่างอันนี้กับอันนี้มันเป็นยังไง โอเค <laughs> โอเค เข้าใจยัง เข้าใจละ มันไม่ได้แตกต่างเล็กน้อย ถ้าแตกต่างเล็กน้อยเนี่ย หมายความว่า อันนึงมันน้อย โอเค แตกต่างเล็กน้อย อันนึงมันสมมุติว่า มันใกล้เคียงกัน ถ้าแตกต่างเล็กน้อย โอเค ดังนั้นมันเลยต้อง huge ไง คือแตกต่างกันมาก เช่นอันนี้กับอันนี้ เนี่ยแตกต่างกันมาก โอเค แบบเนี้ยคือ huge คือในอดีตมันน้อยจริง โอเค แล้วมันก็พัฒนา แล้วมันก็เพิ่มขึ้นแบบ อย่างรวดเร็ว โอเค เข้าใจยัง เออเลยเขาเลยตอบ huge เออว่ะ เราไปมองที่ เราอธิบายตัวนี้ไงว่ามัน tiny tiny ใช่ไหมโอเค แต่จริง ๆ แล้วอ่ะ มันก็คือมันเคยสูงมาก่อนใช่ไหมมันเคยสูงมาก่อน แล้วมันก็ลดลงมา แล้วมันก็เพิ่มขึ้น โอเค ประมาณนี้นะซึ่งอันเนี้ยความแตกต่างระหว่างตรงเนี้ยมันมาก ตัวนี้ฮะ huge โอเค เข้าใจแล้วเนาะไปประมาณ38 Why are the carbon signatures in the methane important in the research? ทำไมมันถึงมีความสำคัญ 38อ่ะ ตรงไหนบอก มีเทนเนี่ยนะ ใช้ทำอะไรเลยนะ นี่ไงมันบอก signatures ก็คือเป็นตัวสัญญาณเลยตัวบอกว่าอะไร ใช่ไหมตัวเนี้ยนะคือมันเป็นตัวบอกว่า to determine it came from burning coal เป็นมาจากไหน ใช่ไหมมาจากไหน แล้วอันไหนเป็นคน narrow down แล้วก็ไปดูที่ man-made emissions นะดังนั้นอันนี้น่าจะตอบอะไรหืมตอบอะไร หนูตอบอะไรอ่ะ
ตอบห้า
ถูกต้อง เย่โอเค มันเป็นหลักฐานของมนุษย์pollution ที่ทำโดยมนุษย์ ถูกไหมโอเค Which of these statements do we learn from the passage? อ่ะ อันไหนที่เราเรียนรู้จากบทนี้ Ice core ไหมอืม ใช่ไหม The charcoal fire was only cause ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่แน่นอน Before the industrial there were no pollution ไม่ใช่นะ Latest high technology was Was used in the research ใช้ไหมไม่ได้ใช้เนาะใช้ ice core เนาะใช่ไหมผลึกน้ำแข็ง ประมาณเนี้ยมาดู ถูกไหมตอบข้อ 4 ต่อไป วัตถุประสงค์เพื่ออะไร Writer's purpose of writing this passage แคมเปญคือรณรงค์เพื่อให้มีการลดก๊าซเรือนกระจกที่มนุษย์หรือว่า man-made pollution with new technology โดยใช้เทคโนโลยีใหม่ ใช่ไหม convince โน้มน้าวใจให้เชื่อนะ that people nowadays cause pollution less than those in the past ไม่ได้ less than แต่เพียงแค่ว่ามันมากเท่านั้นเอง To remind researchers to push back the date of first pollution before the Industrial Revolution เพื่อเตือนนักวิจัยที่อะไร push back the date of เพื่อบอกให้รู้ว่าเออเวลาเราย้อนกลับไปเนี่ย เราจะบอกว่าในอดีตเราทำมีอันนี้น้อยนะ pollution น้อยเปล่าเนี่ยมันไม่ใช่แค่ไกลไปแค่นั้น ต้องย้อนกลับไปไกลกว่านั้นนะแล้วมันก็เยอะ โอเค to blame บ่นว่านะตำหนิ the misunderstanding of the cause of pollution to the old scientist การบ่นว่ามันเป็นอะไร ความเข้าใจผิดของสาเหตุ การเกิด pollution นะการเกิดมลภาวะนะโอเค Then to update about the new technology used in finding the carbon signatures นะอันนี้ก็คือเพื่ออัปเดตทำให้เป็นปัจจุบันเกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ที่ถูกใช้ในการค้นพบตัวสัญญาณสัญลักษณ์สำคัญของคาร์บอนเหมือนแบบ footprint อะ signature ในที่นี้เหมือน footprint เนาะ carbon footprint คล้ายๆนั้น โอเค Yeah, that's it. อ่ะ ตอบอะไร
สาม
สามถูกต้องนะเพื่อจะบอกนักวิชาการนักวิจัยว่า มันไม่ใช่แค่นั้นนะ โอเค ต่อไป ว้าว ดูเหมือนดูถูกเกือบหมดเลย ถูกปะใช่ไหมถูกหมด
มีผิดบางข้อ
อ๋อ มีที่นี่อ่ะมี tiny อันนี้ผิดแค่นั้นเอง ใช่ไหมได้4เต็ม5ใช่ไหม Great อ่ะ เดี๋ยว อันนี้น่าจะวิแต่ละ บทความยาวด้วย ทันไหม10 นาที อธิบายไปพร้อมกันเลยเนาะแล้วอธิบายไปพร้อมกันเลย
ลองดูก็ได้
โอเค Nowadays ในปัจจุบัน lots of people look for the words organically grown ก็คือการปลูกหรือการทำให้เติบโตทางอินทรียสารเนาะอินทรีย์เนี่ยเกษตรอินทรีย์อ่ะนะ when they want to eat healthy but เดี๋ยวครูแยกอันนี้เดี๋ยวแยกคลิปดีกว่าเพราะว่าเมื่อกี้ก็นานเหมือนกัน